สวัสดีครับ มาพ้อกับผมเซลล์ปุ้ยครับผม วันนี้วันเสาร์ครับผม เสาร์ที่ 28 ครับผม มื้อนี้เฮ็ดงานมื้อสุดท้ายของปี 67 ครับผม หยุดยาวครับผม เฮ็ดงานอีกเทื่อหนึ่งกับวันที่ 2 ครับ 2 มกรานะครับ ลูกค้าสนใจรถไถนะครับ กำลังมองหานะครับผม ทางเลือกอีกอย่างหนึ่งคือยันม่านะครับผม ลูกค้าสนใจก็ทักหาผมได้นะครับ ช่วงปีใหม่ก็ขายคือเก่าครับผม ทักหาได้คือเก่าครับ กับโปรโมชั่นครับผม ซอยเงินดาวน์ 20% ครับ ทุกรุ่นเลยครับ 51 แรง ให้อุปกรณ์ 3 ชิ้นครับผม ใบมีด แล้วก็ผานพรวนโรตารี่นะครับ ซอยเงินดาวน์ 20% ของตัวรถนะครับ 39 แรงคือกันครับผม ตัวนี้ก็ซอยเงินดาวน์ 20% ของตัวรถนะครับ ได้อุปกรณ์ 3 อย่างครับผม ใบมีด ผานพรวนโรตารี่คือกันครับ ตัวนี้ 20% ซอยดาวน์อยู่ 110,000 นะครับผม 7,000 ครับผม ตัวนี้ซอยเงินดาวน์ 20% นะครับ ลูกค้าบ่ต้องใช้เงินนะครับผม เฮ็ดสัญญาผ่านรับรถ 0 บาทเลยครับผม ตัวนี้ก็ซอยเงินดาวน์อยู่ 146,000 นะครับผม สำหรับ 57 โอ้ สำหรับ 51 ครับผม โทษทีครับ ยันม่าโซลิด 75 แรงครับผม ซอยเงินดาวน์ 20% คือกันครับผม ตัวนี้ซอยเงินดาวน์อยู่ 196,000 ครับผม ฟรีดาวน์ 20% ให้นะครับ ได้อุปกรณ์ ตัวนี้จัดได้ 3 อย่างครับผม ยกเว้นโรตารี่ครับผม ตัวนี้จะได้อยู่ใบมีด แล้วก็ผานพรวนนะครับ แล้วก็ผานบุกเบิกครับผม ผานบุกเบิกนี่เลือกได้ครับ ว่าจะเอาผาน 3 หรือจะเอาผาน 4 นะครับ นี่นะครับ หน้าตาหล่อๆ สวยๆ ครับผม ตัวนี้เป็นรถเช่าครับผม รถเช่านี่ 50 ชั่วโมงต่อ 20,000 ครับผม ได้อุปกรณ์ 3 อย่างไปคือกันครับ ใบมีด ผานพรวน โรตารี่ครับตัวนี้ 50 ชั่วโมงต่อ 20,000 นะครับ 57 แรงครับผม YM 57 ครับผม เป็นรุ่น A ครับผมตัวนี้ นะครับ ลูกค้าสนใจก็ทักหาผมได้ครับ ซอยเงินดาวน์ทุกรุ่นครับผม 20% ทุกคันครับผม เริ่มต้นนะครับ ยกเว้นยันม่าโซลิด 30 แรงครับผม ตัวนี้ซอยดาวน์อยู่ 15% ครับ แต่ว่ามีพิเศษสำหรับชาวไร่อ้อยนะครับ คันชาวไร่อ้อยซอยอยู่ 20% ครับผม เกษตรกรทั่วไปก็ 15% ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เก่าครับผม ฝากกดติดตามเด้อครับ กับเซลล์ปุ้ยสาขาอำเภอกันทรลักษ์ครับผม จากร้านไพรัชการเกษตรนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ